นี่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  นี่นี่โอ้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 ไปโน่นแล้ว
เออเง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 ยลุงเนตรพาลุย เออเงเงเง เงยลุงเนตรพาลุย เออเงเงเง เงยลุงเนตรพาลุย
สวัสดีครับ วันนี้ลุงเนตรพาลุยวิดปลาอีกแล้วครับ พาวิดปลา หมายที่ลุงเนตรมาปักเบ็ดนะครับ หลังจากที่ปิดหมายไปลุงเนตรมาดูอีกทีน้ำแห้งแก๊กโน่นครับ เดี๋ยวลุงเนตรจะวิดหลุมนี้ครับหลุมนี้ ปลาจะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้ ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรขอแค่ได้ออกมาหากินลุงเนตรก็พอใจแล้วครับ ยังดีกว่าอยู่เฉยๆลุย เดี๋ยวช่วยลุงเนตรวิดปลาครับ จะมีตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้ได้ไม่ได้ก็ต้องลองครับ น้ำเยอะเหมือนกัน มาอีกแล้ววันนี้มาอีกแล้ว คุ้มค่าหรือเปล่าไม่รู้ ปลาซิวปลาขาวเยอะมากครับ แต่ลุงเนตรไม่เอา อ๋อ เหนื่อยเหมือนกันเหนื่อยเหมือนกัน ปลาซิวเยอะเลยปลาขาวก็เยอะ ลุงเนตรไม่เอาครับ ลุงเนตรเลยไม่เอาสวิงมา ไม่ได้เอาสวิงมาลอง ไม่อยากได้ครับ ปลาช่อนจะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะขาวโจโร่อะ แต่ปลาหมอนี่มีแน่ ประมาณอีก2 ยก ปลาขาวเยอะเลย เอาละแห้งแล้วครับแห้งแล้วงมได้แล้ว งม น้ำเหลือแค่นี้ครับโอ้ยนี่ปลาหมอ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  ปลาหมอ <laughs> เอาละ พอได้ตำน้ำพริกละ เนี่ยครับน้ำแห้งละ หลุมใหญ่เหมือนกัน แต่ปลา มีหรือเปล่าโอ้ย นี่ โอ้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 ไปโน่นแล้ว เสร็จแบบนี้เสร็จ มันแอบลุงเนตรมันแอบ คุ้มเหมือนกันมั้งแบบเนี้ย น่าจะคุ้มอยู่ โอ้โห มันก็ดีครับ ก็ดีเยอะเลย ก็ดีดีต้องเอาก้อยหรือเอาลาบ นี่ครับขาวโจโล ขาวโจโล โอ้หลุดมือ ไปไหนเลย หลุดมือหลุดมือ ขาวโจะโละขาวโจะโละ โอ้ ขาวโจะโละ สลาก สลากลูกปลากระดีนั่นแหละครับ นั่น ปลาหมอ โอ้ หมอหมอหมอโอ้ หมอทั้งนั้น นี่ มันอยู่แบบนี้นี่เอง โอ้ในนี้ก็มีครับขาวโจโล นู่น โอ้หลายตัวหลายตัว โอ้ออกมาละออกมาหมดละ โอ้โดดมาแล้ว เออ จกไปจกมาเหลืองซึ่งปึ้งอยู่ในยุ่งนะ พอมีครับพอมีอยู่ น่าจะพอได้ นี่ เสด็จ เสด็จ โอ้โอ้ ขาวโจโลขาวโจโล ขาวโจโล <laughs> เอาพอได้ตำน้ำพริกอยู่ครับ โอ้ปลาหมอทั้งนั้นเลยครับทีละสองตัวเลย โอ้ย หมอครับหมอ ปลาเสด็จนะครับ โอ้โห ปลาสลากหรือว่าปลากระดีนะครับ โอ้ยขยงมีครับแทงมือด้วย ตัวปวดเลย สลาก โอ้ยปลาขยงเยอะเลย หลายตัวแล้วครับขยง ฟังชื่อแล้วขยงเลย โอ้ ปูเอาไปใส่กับดักหนูครับ หมอ หมอ หมอทั้งนั้นหมอ <laughs> เยอะแยะ พอได้พอได้ โอ้โหปลาอะไรนี่ โอ้ ปลาหมอเยอะครับ ปลาหมอทั้งนั้นเลย โอ้โห เยอะแยะเยอะแยะ หมอ หมอทั้งนั้น ลุงเนตรว่าแล้วว่าปักเบ็ดเมื่อไหร่มันก็ ตีเขียดลุงเนตรตายหมดอ่ะพ่อหมอเนี่ย โอ้ย โอ้โหขาวโจ๊ะโละใหญ่ ขาวโจ๊ะโละ นี่พอได้ตำน้ำพริก เอา อุ้ยมีอีก มันอยู่พื้นดินเนี่ยครับ นี่ ทางที่ป่าเลยนี่ เขาโจโละเอาหมด ขาวโจโละ ไปไหนอีกละ โม่งนิดเดียวเลย ไหนแล้วครับขาวโจโละ ปกดีก็เยอะครับ โอ้ โห จับหมดไหมเนี่ย เยอะแยะเยอะแยะ ไปไหนละ นี่ นี่ตัวนี่ โอ้หลุดมือไปแล้ว ขาวโจโล ไปไหนละ โอ้ นั่น เร็วมากเร็วมาก ปลาหมอครับปลาหมอ สลาก มาสลาก ปลาหมอ สลาก โอ้ ปลาหมอ ก็ยังมีอยู่นะครับ หมอปลาหมอ ปลาหมอนั่นเลย กินเบ็ดลุงดีนักปลาหมอเนี่ย หมอทั้งนั้น อู้ ปลาอะไร ไปไหนเลย หมดแล้วมั้ง เอาไว้มันทำพันธุ์บ้างมั้ง โอ้พอได้ตำน้ำพริกอยู่ครับ โอ้ โอ้ขาวโจโร่นี่มาอยู่นี่ครับ หัวใหญ่หัวใหญ่ ขาวทั้งนั้น พอละมั้ง พอละพอละครับ เอาไว้มันทำพันธุ์บ้าง เยอะแยะ พอ เดี๋ยวมาดูผลงานลุงเนตรวันนี้ ปล่อยน้ำนี่ลงคืน เดี๋ยวปลาข้างล่างจะตายหมด ปล่อย สรุปผลงานกันดีกว่า ว่าพอได้ตำน้ำพริกไหม <laughs> เอาน้ำลงไป จะได้ไม่ตาย โอ้โอ้ปลาดุกปลาดุก ปลาดุก นี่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 ปลาดุกมีปลาดุกมี ปลาดุกปลาดุก อย่า โอ้โห นี่ครับเดี๋ยวปล่อยน้ำนี่แห้งก่อน <laughs> มีปลาดุกด้วย มันหลงมาได้ไงเนี่ย ติดตอนลุงเนตรวิ่งน้ำขึ้นมาหรือเปล่าปลาดุกตัวเนี้ย ปลาน้อยเยอะแยะเลยครับลุงเนตรไม่เอามัน ไม่เอา สวิงมา ลองครับไม่เอาเยอะแยะ ไปไหนละ ปลาดุกอะโอ้ดีนี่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  นี่นี่โอ้นี่ปลานี่ก็มี นู่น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  นู่นนู่น ไปโน่นละ ไปไหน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  ปลาดุกครับปลาดุก นี่ ตัวสวยเลยเอาดุกก็ได้เมื่อกี้ปลาอะไรดิเนี่ย ไปลงไปตามน้ำนู่นจะได้ไม่ตาย ปลาหมอมนี่ก็มี พอ มาสรุปผลงาน นี่ครับผลงานวิดปลาวันนี้ <laughs> พอได้ครับพอได้อยู่พอได้ตำน้ำพริกเลยครับ ขาวโจโละปลากั้งก็ได้ปลาหมอ ปลากระดีปลาดุกก็ได้ปลากดน้อยก็ได้ปูก็ได้ครบสูตรวันนี้ครบสูตร ถือว่าไม่แห้วครับพอได้ตำน้ำพริก ออกมาหาอยู่หากินแบบลุงเนตรก็แบบนี้ครับบางทีมันก็ได้เยอะบางทีมันก็ได้น้อย หาอยู่หากินกันไปวันๆโอ้ วันนี้ลุงเนตรไม่ยอมผู้แงนะครับ พักสักวันครับเหนื่อย กินทุกวันเลยวันนี้ขอพักวันนะครับใครกินได้ก็กินแทนลุงเนตรด้วยนะ <laughs> พอได้ตำน้ำพริกครับ ใส่ตะข้องก่อนใส่ตะข้อง ใส่ตะข้องก่อน เอาละ ใส่ตะข้องใส่ตะข้อง ออกมาเมื่อไหร่ก็ได้ตัวแบบเนี้ยค่อยชั่วครับ ไม่แห้วไม่แห้ว ไปกลับบ้าน ครับ วันนี้ลุงเนตรพามาวิดปลา ก็ถือว่าไม่แห้วครับ ได้เยอะเหมือนกันนักตึกกึกนักตึกกึกพอได้ตำน้ำพริก หมายเนี้ย ที่ลุงเนตรมาปักเบ็ดแล้วก็ปิดหมายครับ ปลาก็ยังเหลือบ้างแต่ตัวไม่ค่อยใหญ่ละ ตัวใหญ่ๆสงสัยติดเบ็ดลุงเนตรไปหมดละ <laughs> วันนี้ก็พอได้ตำน้ำพริกอยู่ครับ ผู้แงนพักครับวันนี้ผู้แงนพักเหนื่อยใครกินได้ก็กินแทนลุงเนตรด้วยนะครับ โบกสองโบกสามโบกก็ว่ากันไป <laughs> วันนี้ลุงเนตรพักครับ ไปจะกลับบ้านก่อนขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปลุงเนตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงเนตรลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับวันนี้ก็พอได้ตำน้ำพริกโครกใหญ่แล้วครับลาบปากครับลาบปาก นักตึกกึกกลับบ้านกลับบ้าน